ครับน้องเขาเชิญมาแล้วไม่ใช่น้องพี่เขานั่นแหละเออรุ่นเดียวกันนี่ทุกคนนี่ครับนี่ครับผมคนนี้เลย ก็เขาเชิญโทรมาแล้วว้าว เชิญยอดสุดยอดสุดยอดกดเลย กด กดกด กดสีบัตรโถ นะ มาทุกคนครับเรา เอา Desert กับไอซ์วอล เราโนระเบิดปะวะ โอ้ไม่ซื้อเกาะวะเนี่ย มาทุกคนมา อ๋อ อ่ะไม่แน่เลยเออโอ้โหโอ้โห ผมแพ้แน่เลยว่ะทุกคน ทำไมดูสเต็ปแล้วแข่งยัง โอ้สเต็ปแล้วแข่งป่ะนี่ อืมอืมโอ้โห โอ้สเต็ปแล้วแข่งอ่ะเปล่า เออ ทุกคนโอ้โหแม่งโคตรตึง ตึงเกิน เอื้อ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  โอ้โห เกือบตาย ทุกคนครับน้องเขาเก่งมากเลยเราซื้อแค่เกาะไป แค่นั้นเอง เดี๋ยวยิงบอกก่อนเราเล่น Desert นะ น้องเขาเก่งอ่ะโอ้โห เขากดตัวผมไม่ยั้งเลยเมื่อกี้เกือบแตกอ่ะอือไม่ใช่วิ่งไปตายที่ผมตายโง่ๆนะไม่เอานะฮาเลยนะ <laughs> อะไรของผมวะเนี่ยเขาอยู่ฝั่งนู้นเลย เขาวิ่งไปหาผมฝั่งนู้นปะ อืมโอ้ย ตัวหนึ่งตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวตาย ก็ จะมีคนตายโง่ อืมเออเออโอ้ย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 เออพี่ขอโทษ เอ้า อืมอืมโอ้โหโอ้โห ทำไมปล่อยเลยฮัลโหล อ๋อน้อง ขอโทษ <laughs> ไม่ปล่อยเลย โอ้โหวิ่งอย่างนี้เออ โอ้ อย่างนี้ก็วิ่งตายสิ ถ้าจะไม่ได้ปั๊มยาเลยทุกคน คอมในตรงนี้ก็พอเออจริง อ่าอยู่นู่นนี่ไง นี่ไง เออเออ โอ้โห โอ้โหไม่ตาย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหผมตาย โอ้โหที่ผายเลย เขาเป็นคนยิงตัวคมมากเลยทุกคน โอ้โห เจ็บป่ะทุกคน โอ้โห อืมโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย เออ โอ้โห หนีดิครับจังหวะนี้รออะไรล่ะ อืม โอ้ยไม่ติดว่ะ ทุกคนมันยิงไม่โยนเลยอะผมยิงเมื่อกี้ อืม โอ้ หนีก่อนอันนี้ อืม เออโอ้โหไม่ตายว่ะ เออ อืมโอ้โหโอ้โห ผมไม่ได้ปั๊มยาเลยอะ โอกาสปั๊มยาแทบจะไม่มีอะ อืม เอ้ยไม่ติดอะโอ้โห นัดเดียวโอ้โห อะไรวะเนี่ย ตึงเกิน เออ โอ้โห จะล่องผม ทุกคนครับน้องเขาตึงมากไม่ใช่น้องอะรุ่นเดียวกันพูดกี่รอบแล้ววะเนี่ยโอ้ปัดโท เอออยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย ไม่ติดเลยทุกคนดึงดึงหัวยากมากเลย อืมอืมเจ็บ อุ้ย <laughs> ยิงหัวแดบไปหนึ่งที <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนเขาตึงมาก เขาตึงครับอีกอย่างนึงคือตึงตึงตึงกับผมเยอะ และอีกอย่างหนึ่งคือผมสู้ไม่ได้ครับ <laughs> สมเพชตัวเองชิบหาย มาครับพี่น้อง จะโชว์งัดหัวสักหนึ่งอืม แอคครับแอคหนึ่งทีแอคหนึ่งทีขอแอคหนึ่งทีแอคไงวะนี่แกโจมไปหนึ่งทีแม่นแก ขอนัดเดียว <laughs> น้องพี่ขอโทษนะแต่น้องเห็นคลิปนี้พี่บอกเลยว่ามันฟุก <laughs> อยู่ไหนเนี่ย เขาอยู่ไหนผมหาไม่เจอทุกคน โอ้โหดูไง หาเจอละ อืมอ่ะ กดเป็นนัด เออทุกคนมา โอ้โห เจอทุกคนอยู่เนี่ย นี่บ้านหลังนี้แหละ ผมว่าบ้านหลังนี้ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไง อ่า บอกเลยว่า เอออ่ะ ทำไมรู้สึกวิ่งตามน้นเหนื่อยอย่างวะ เอออืม โอ้โห อืม โอ้ อืมอืมโอ้โห ทุกคนอ้าวขอโทษ โอ้โหเจ็บหายเลยนะ หมดคำจะพูดเลยยิงไม่โดนเลยปัดโถ ถ้าผมลืมซื้อลืมซื้อไอ้วอลนี่จะเป็นอะไรที่ฮามากนะทุกคนผมบอกเลยว่าฮามาก ก็จะกดมาทำไมเยอะแยะวะโอ้ปัดโถโอ้อะไรครับเนี่ย ทุกคนดูดิโอ้โห damage เขายิงโดนผมเยอะกว่าอีกอะ อย่างนึงคือผมลนนั่นแหละคือตอนนี้คือมือสั่นอะคือง่ายๆเลยไม่เคยเจอตึงขนาดนี้ไง จะบอกว่าเวลาผมอัดคลิปบอกว่าผมตบไก่ก็ได้นะ เนี่ยดูทุกคน เอออะไรวะเนี่ย เออ โอ้ยเจ็บเจ็บ อืมอืม อือโอ้โห โอ้ยตึงเกิน ไม่เคยเจอตึงอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้อยู่ข้างล่างเสียเปรียบมากเลยทุกคน ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย ก็ ขอโทษนะทุกคนถ้าผมเพราะผมเพราะผมแพ้อย่าเพิ่งหมดศรัทธานะครับ <laughs> ผมลนจริงๆอะเห็นมาบางจังหวะเอ้าโอ้หมดกันแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวผมแอบแป๊บ เราออกมาก่อนดีกว่าเราเข้าออกมาเราเข้าออกมา เออมาทางไหนวะ เออ ไม่คืนหัวเลยอ่ะ เออ โอ้ย จังหวะนี้เจ็บ อึ วางไว้ก่อนหนึ่งลูกไป โอ้ ปั๊มยาก่อนเลยจังหวะนี้ สภาพไม่น่ารอด ขอแอบมุมนี้แล้วกัน <laughs> ทำไมเล่นลูกตุ๊ดจังวะ อืม โดนตัวเต็มๆทุกคนเมื่อกี้เจ็บเลย เออทำไมรู้สึกผมเล่นลูกตุ๊ดที่หมายเลย ดันแล้วจังหวะนี้ อืมอืมอืม โหดันแล้วจังหวะนี้ อืม ผมเปิดแล้ว อืมอืม อืมอืมโอ้โหโอ้โหเกินโอ้เหลือนัดเดียวแล้วโอ้โหโอ้โห อืมอุ้ยอุ้ยโอ้โห เลือกเขาเลยเท่าไหร่โอ้เลือกเขาเลยเจ็ดสิบอ่ะโอ้โห ทุกคนผมแพ้แน่เลยจังหวะนี้ โอ้โหแม่งโคตรกดดันเลยปัดโท นี่ครับดูดูความเก่งครับของคนสมัยนี้คนสมัยนี้โหดมาก เอา แป๊บนึงนะ ประเด็นประเด็นเขายิงปืนอะไรมานะเมื่อกี้ปืนกลไง อ้าว สวยซะละ โอ้ย ผมรู้สึกว่าผม ผมรู้สึกผมจะแพ้แล้ววะ เออ กดไปเงี้ยอ่ะ โอ้ยตึง ตึงเกิน อืม อืมอืม โอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย อืมโอ้ลูกกระสุน อืม โอ้ยล้น อืม ล้น ล้นโคตรเลยตอนเนี้ย โอ้ยโอ้ทุกคนตัวผมสั่นอะตอนเนี้ย คือแบบตื่นเต้นอะตื่นเต้นตื่นเต้นจริง โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า โอ้ อืม โอ้โห โอ้โห ผมแพ้แน่เลยทุกคน เขาชาร์จผมแน่เลยว่ะจังหวะเนี้ย อืมอืมโอ้โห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 อ้าวอ้าวผมแพ้ โอ้ผมแพ้ว่ะ โอ้ my god โอ้โหเกินไปอ่ะเปล่าเนี่ย ขอโทษครับทุกคนดูผมแพ้ เพราะทุกคนครับน้องเขาบอกอีกรอบไหมครับทุกคน โอ้น้องให้พี่บอกอย่างว่าคำเดียวเลยว่า รอบแรกพี่ก็ตายหายแล้วเห็นไหมเนี่ยรถที่หายเลยอ่ะ ดิ ก็ทุกคนเดี๋ยวผมแบ่ง part เป็นสอง part ดีกว่ามาทุกคนมา